ก็สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำ นี่ครับ เปนอนครับ ของเด็กครับ เราก็นอนได้ครับ ทำง่ายๆครับ มาดูกันทำกันเลยนะครับ เอาละของที่เตรียมต้องมี redstone torch กระดูกแล้วก็หมา ก็อะไรนะรถเตียง ก็ที่ผูกก็น้ำยาหายตัวครับ เรามา วางเตียงนอนไว้ก่อนครับ และขุดตามผมเลยนะครับ แป๊บนะครับ ก็มาทำต่อเลยครับ กดยองๆไว้ ต้องเตรียมดินมาด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ กั้นไว้เลย นี่ครับ หมาที่ต้องเตรียม เสร็จแล้วครับ ก็ต้อง เอาหมานะ ก็ต้องดันให้มันเข้ากัน ดันเข้าไป ดันเข้าไป ครับแค่นี้ 4 ตัวครับ ดันเข้าไปครับ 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 แล้วก็อีกตัวสุดท้าย ลืมบางอย่างครับ ต้องเตรียมรั้วด้วยครับ เดี๋ยว ต้องใส่ก่อน 4ครับ 4 บล็อก วางที่ตรงกลางครับ เราก็เตรียมนะครับ ผูกมาให้หมดครับ วางไว้ตรงนี้ครับ เราก็ ปานยาไปครับ เห็นไหมครับ ก็ทำง่ายๆครับ คลิปนี้ก็จบไปดีครับ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ